หลังจากที่เราได้ดื่มน้ำและพักผ่อนกันมาเต็มที่แล้วนะคะคุณครู เราก็มาลุยกันต่อในบทที่สี่ค่ะ ซึ่งในบทนี้นะคะ ก็จะเป็นการส่งไฟล์ดิจิตอลในด้านที่สองและด้านที่สามค่ะ มาดูในด้านที่สองค่ะ ก็คือผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนค่ะ ซึ่งคุณครูจะต้องนำเสนอผลงานหรือผลปฏิบัติของผู้เรียนนะคะ โดยส่งเป็นไฟล์ดิจิตอลไม่เกินสามไฟล์ค่ะ ต่อไปในด้านที่สามค่ะ จะเป็นผลงานด้านวิชาการนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเฉพาะครูเชี่ยวชาญและเชี่ยวชาญพิเศษเท่านั้นค่ะครูเชี่ยวชาญต้องส่งผลงานวิจัยการจัดการชั้นเรียน หรือนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้หนึ่งไฟล์ที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เลือกเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นค่ะคุณครู คุณครูเชี่ยวชาญพิเศษจะต้องส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ สองไฟล์ ซึ่งสองไฟล์นี้นะคะก็จะเป็นผลงานวิจัยการจัดการเรียนรู้และนวัตกรรมการจัดการชั้นเรียนค่ะสำหรับในรายละเอียดที่คุณครูจะต้องส่งเอกสารหรือไฟล์อย่างไรนั้น คุณครูสามารถเข้าไปศึกษาเอกสารที่ครูจ๋าได้สรุปมารวบรวมไว้ให้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือกคศ และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวิตรเอราวัณเลขาธิการกคศค่ะ